สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำซั่วปูนา วะซ่าพี่น้องจ๋า อ่าช่วงนี้ก็สิได้ยินเมนูไอ้เกี่ยวกับปูนาหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่นนิยมไปขุดปูนามากินเป็นอาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะก็ทนนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผักก็มีอ่าผักกวางตุ้งเนาะจ้ะกะหล่ำแล้วก็มีอ่าถั่วพูพี่น้องจ๋าแนมเห็นบ่น้อถั่วพู อ่ามีถั่วพูจ้ะแล้วก็แตงกวาถั่วฝักยาวพี่น้องถั่วฝักยาวเนาะจ้ะแล้วก็มีไอ้แคบหมูมากินนำ มามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆขออนุญาตใส่มือหยุมเลยจ้ะพี่น้อง มามามาพี่น้องมาว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มากินตำซั่วปูนากับยายนางเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ อืม เทิง แคบหมูสิกรอบเทิง ลั่น คับจอพี่น้อง อืม ปูนายายนางเอามาหนึ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง คำสองคำความเผ็ดก็มาละพี่น้อง อืม ปูตัวน้อยๆก็มีพี่น้อง พี่น้องแซ่บหลาย กระดองอีปูจ้ะ เผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ยายนางถ้าบ่กินเผ็ดก็คือบ่ได้กินอีหยังอะพี่น้อง แต่ได้ฮุบฮับฮุบฮับอืมส่วง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าผักบางอย่างก็บ่ได้กิน เพราะว่ามันหลายอย่างหลายเนาะพี่น้องจ้าแซ่บก็แซ่บมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญก้าวหน้าในธุรกิจและหน้าที่การงานเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนี่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ